เป็นแม่ค้าขายส่งอยู่ตลาดไทย ก็จะถามอะไรคะ
เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ
มายังไงมายังไงเดี๋ยวก่อนจากคราวที่แล้วนี่มา
อ๋อ ก็มากับพี่วาเนี่ยพี่วาเขาไปตรวจให้ที่บ้านแรกๆก็ยังไม่ซื้อเนาะก็เราก็อยู่กับขายตรงมาเยอะมาก เราก็ไม่เคยประสบความสำเร็จสักอย่างเลยแล้วพี่วาก็มาเชียร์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  ฟังเพื่อนเนาะมันก็เกรงใจอ่ะก็เลยเอาสีชมพูมากระปุกนึง ก็เอามาไม่ดีเลย ไม่ดีว่ะทีนี้ก็กินพอกินไปพี่วาก็บอกตัวนั้นแก้นะตัวนี้แก้นี้โอ๊ยแตกกระปุกเข้าไปแล้ว
ชมพูกระปุกเดียวครับ
ทีนี้อะไรก็ไม่สำคัญหรอกพี่ สำคัญที่ว่าหมอนัดถึงเวลาหมอนัดเนอะ ตอนที่ก่อนจะมาตอนที่จะ
เป็นอะไรครับเป็นอะไร
เบาหวานความดันคอเลสเตอรอลโอ้ยทุกอย่างในตัวเราเนี่ย
โปรโมชั่นโปรโมชั่น
โปรโมชั่น
หวาน
ทีนี้ก็ ตอนที่ก่อนจะพี่ยาวจะมารู้จากพี่ว่าจะมาแนะนำให้กินนะ น้ำตาลเกือบ200น้ำตาลเกือบ200มา107 108 200 107จนหมอก็บอกว่าถามจริงๆป้า ไปทำอะไรกับน้ำตาลถึงได้ขึ้นขนาดนี้บอกก็อยู่อย่างนี้แหละหมอให้ลดอาหารลดไหมก็กินอย่างนี้แหละ กินก็กินเนาะทุเรียนกินได้เท่าไหร่คุณหมอก็หน้าทุเรียนแล้ว ปี๊ดเดียวเนี่ยเอามือให้เราแค่นั้นบอกซื้อมาลูกนึงนะ
1,000 กว่าบาทนะขอให้กินแค่นิดเดียวครับ
นิดเดียว
ใช่
แล้วกินได้ไหมที่เนี่ย
ไม่เคย กูดึงงี้
คู่นึงอย่างน้อย
วันนี้ก็พอถึงกำหนดไปหาหมอหมอท่านก็บอกว่า แกก็ร้องแบบนี้ตายแล้วนึกในใจนะนึกในใจสงสัยกูโดนด่าแล้ววันนี้นึกในใจนะนึกในใจแกก็ร้องอยู่ คุณหมอพูดมาเลย อะไรล่ะมันทำไมดีขึ้น
เห็นไหม
เราก็โอ๊ยค่อยชั่วค่อยชั่วมันดียังไงอ่ะน้ำตาลจาก200เนาะ มันเหลือ130 แล้วทีนี้ก็ถามไปเรื่อยๆว่าหนึ่งเราได้อย่างหนึ่งก็อยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งคุณหมอแล้วมีอะไรดีขึ้นไขมันก็ดี ไตก็ดี ปัสสาวะเคยแบบมีอะไรลงนะ ไขมันลงปัสสาวะเนาะโปรตีนลงปัสสาวะก็ดีมันไม่มีแล้วอ่ะเขาก็ถามอีกไปกินอะไรมาก็กินยาหมอนี่แหละ เพราะพวกนี้พูดกับหมอไม่ได้นะ
หมอให้ ได้ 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 ได้
ก็เลยไม่บอกเขาว่ากินอะไรทีนี้พอมาถึงบ้านก็ดีใจก็แฟนถามไปตรวจมาเป็นไงบ้างล่ะแย่ลงสิท่าใครว่านี่ผลตรวจฉันน่ะขอหมอมาเลยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วทีนี้หมอก็นัดอีก3 เดือนบอกหมอคะหนูไม่อยากนัด3 เดือนเลยเขาถามว่าทำไมอ่ะขอ2 เดือนได้ไหมทำไมล่ะกลัวประมาทกลัวว่าโรคนู้นโรคนี้มันขึ้นมาแล้วเราจะทำไม่ทันคือเราจะปรับปรุงไม่ทันขอสองก็ได้ก็ว่างั้นก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องมา ให้มันเร็วก็ได้ช้าหน่อยก็ได้เราบอกไม่เอาหรอกเรากลัวหมอว่างั้นทีนี้ก็หมอก็บอกมาอีกโรคหนึ่งคือโรคหัวเข่า โรคหัวเข่าเราก็หมอนัดแล้วนะ หมอนัดแล้วเขาบอกคุณป้า
เป็นไงครับเป็นไง
หัวเข่ามันเสื่อม มันกระดูกมันสีกันแล้วมันแดงแต่ว่าแดงยังแดงไม่มากยังอยู่ขั้นตอนที่ยังทนได้อยู่มันยังไม่แดงฉ่ำนะถ้าแดงฉ่ำก็ต้องผ่า ก็ขึ้นกระไดไม่ได้แหละ ขึ้นกระไดไม่ได้เลยไปวัดธรรมกายก็มีกระไดขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ก็ขอกลับบ้านก่อนแล้วไม่ไหวไม่ไหวแล้วก็คิดอย่างนี้นะ ก็กลับ พี่วาก็มาบอกเรื่องหัวกระดูกอีกแล้วก็กินไอ้ที่หัวกระดูกอีกแบบ เอ๊ะเราลืมตัวเนอะว่าเราเดินไม่ได้เราขึ้นกระไดขึ้นมาจุ๊บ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 ลง
ขึ้นได้แล้ว
ขึ้นได้
ลืม ลืม
ตอนนี้ก็นึกในใจ ไปหาหมอกระดูกดีกว่าหมอกระดูกไม่ต้องผ่าแล้วป่ะ
ดีขึ้น
กระดูกปกติ
โอ้ ตอนแรกตั้งใจว่าจะไปทำลิฟต์ให้วัดธรรมกาย
เลิกทำ
ก็คิดอยู่นะ
โอ้
มันดีขึ้นจริงๆนี่ว่าเราก็เดินขึ้นลงขึ้นลงจนเราก็ลืมไปแล้วเราว่าเราเดินขึ้นกระไดไม่ได้
ลืม
เพราะหมอสั่งว่าป้ายังไม่ต้องขึ้นกระไดนะถ้าเดินขึ้นกระไดต้องผ่าเร็วกว่านี้
เห็นไหม
บ้านเราก็มีกระไดทำไงวะเนี่ย ก็ไม่ได้ฟัง
หรือกระไดออก
ก็ถามพี่วามี
ลงมานอนข้างล่าง
มั่งเพราะว่าสองข้างมันจะไม่ไหวแล้วกระดูกมันสีกันมันแดงแล้วเริ่มแดงแต่ยังไม่ฉ่ำการที่ว่ามันแดงที่ยังไม่ฉ่ำหมายความว่ายังผ่าไม่ได้ยังทำได้อยู่หมอทุกคนนะก็จะบอกว่าไม่อยากให้ผ่าถ้าเรารักษาได้เรารักษาก่อนว่างั้นผ่าต้องผ่าสองข้างนะเดี๋ยวมันเดินไม่เท่ากัน ก็เลยไม่เอาดีกว่าค่าใช้จ่ายก็สูงต้องหลายแสนเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เยอะจริงเยอะจริง
ก็เลยถามว่าเอาอะไรมากินดีเนาะเขาก็เลยจัดให้ ลืมไปเลยว่าตัวเองขึ้นกระไดไม่ได้ก็ขึ้นทุกวันลงทุกวัน
โอ้
นึกขึ้นได้ก็ขึ้นไม่ได้ว่ะ ก็เลยเป็นอันว่าโอเคเราก็เลย
เขาก็ดี
จากตัวเดียวเนาะ
ครับ
แปดแล้ว
8 ตัวแล้วครับ8 ตัว
ก็ซื้อให้ลูกชายกินด้วย
เหลืออีก10 ตัวครับเดี๋ยวเรากินให้หมดเลย
ซื้อให้ลูกชายกินเด็กอายุ17อ่ะเป็นวัยรุ่นเนาะไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาชอบแบบนี้เนาะแม่สีดำหมดแล้ว
โอ้
ซึ่งเราบอกตรงๆนะที่พูดกันเนี่ย จำได้หรอกจำได้สีชมพูสีเหลืองสีเขียวแก่สีเขียวอ่อนสีแดงสีน้ำตาล
สีเขียวแก่นี่สีอะไร
สีฟ้าสีฟ้า
อ๋อสีฟ้าผมไม่รู้กันสีเขียวแก่นี่สีอะไร
เขียว
แม่ถามชื่อมาหน้าอาแบบ
มา
แต่ถ้าเขาบอกว่าเออใช่เนี่ยใช่นี่คือจำแต่สี
จำสีเอา
ลูกชายก็กินทั้งหมด4 กระปุก ก็กินมาเรื่อยนะมือหนึ่งก็มีอีกตัวแรงผู้ชายนะ
โอ้โหเอามามากเลยกับสีเขียวแก่เนี่ย
เพราะมันมีฮอร์โม เขาเป็นคนอ้วนสองคือเรื่องไขมัน
อ่า ใช่
สามเราก็ให้กินสีชมพูด้วย สีแดงตัวไม่รู้
อ่า เออ
พอหมดอ่ะเขาจะบอกเราเลยแม่มันหมดแล้วนะเอออิมชอบเหรอ
เออ เออ
มันดีแม่
อ่าเห็นไหมเห็นไหม
กินแล้วก็ไม่เครียดกินแล้วก็นอนหลับ
เออ หลับสบาย
เขาเป็นเด็กวัยรุ่นเขาจะต้องเล่นเกมเล่นอะไรเขาอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า เออ เออเออ
พอเขากินเข้าไปเขาก็อยากนอน
โอ
เขาแบบว่ารู้สึกว่านอนเต็มอิ่ม
้ นอนเต็มอิ่มอืมอืม
เราก็ลูกชอบอ่ะให้กิน
ดีเลยใช่
เราก็ปลื้มนะปลื้มใจถามว่าเราขายอะไรเก่งไหมไม่เก่ง
เออ
จำชื่อยาไม่ได้มันจะไปบอกคนขายได้ยังไงจะไปบอกคนซื้อได้ยังไงก็พอมีคนสนใจว่าเจ๊กินอะไรดีอะไรเราก็บอกพี่วางมาตรวจซิพี่วางมาตรวจซิมันก็เลย
เออ เออ นี่ขายพี่เก่งนะขายพี่เก่ง
เพราะว่าหนูเป็นคนจำอะไรไม่ค่อยได้ไง
จำไม่ได้
ยิ่งภาษาอังกฤษเนี่ยต้องคุยกันเลย
เออ เออ
ก็เลยเป็นอันว่าพี่วาก็เป็นหัวหน้าทีมที่ดี
โอ
คือ้ให้คำปรึกษาตอนนี้เที่ยวเข็นให้แฟนกินสีชมพูเมื่อครั้งที่แล้วมาฟังคุณหมอลงไปซื้อสีชมพู
เออเออ เออ
เราก็บอกพี่ช่วยกินหน่อยนะ
เออ
กินให้หน่อย
เออ
วันเวลาก็ได้2 เม็ด
เออ
พี่ไม่ต้องกินเยอะหรอกกินแค่2 เม็ดพอ
เออ
มึงก็กินเองสิ
เออ
ซื้อมามึงก็กินเองสิ
อ่าอ่าอ่าเออ
เราก็ยังเคี่ยวเข็นก็อยู่นะเพราะเขาเป็นโรคเกี่ยวกับ
เออ
เส้นเขาเรียกว่าโรควูบอะ
เออเนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้มันมีปัญหาเลือดมันไปเลี้ยงไม่พอ
ที่ปลายท้ายทอยอะเส้นมันไปเลี้ยงไม่ทัน พอมาฟังคุณหมอแล้วเราก็ลงไปซื้อเลย
เออ
บอกเนี่ยเป็นห่วงนะ
เออ
กลัวไม่มีใครเลี้ยงฉัน
เอออ๋อเป็นห่วงว่ามีคนไม่เคยเลี้ยง
เออแต่เธอไปเร็ว
เขาก็บอกว่า เขาหมอดูแลเขาอยู่
เออ
เราก็บอกกินเธอกินนิดหน่อยจะได้รู้ถ้าเธอกินแล้วดีขึ้นฉันจะได้ขายได้
เออ อืม เออ
เราเธอเป็นตัวอย่างเป็นพรีเซนเตอร์
เป็นพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์เออเออเออ
เดี๋ยวไปหาหมอไว้ก่อนเดี๋ยวจะมากินให้
เออ อ่า
โอเคแล้วก็วางเขาอีกไม่กี่วันก็ไปหาแล้ว
อ๋อ
เราก็คิดอย่างนี้ แต่จริงๆในใจลึกๆมึงอย่าเป็นอะไรเลยกูไม่มีใครเลี้ยง
เออ อ๋อกลัวไม่มีคนเลี้ยงนะ
ก็ไม่มีอะไรมาก
เอาผู้ชาย
เออเป็นห่วง
นะยินดีที่ขึ้นมาให้ประสบการณ์และความรู้ทุกๆคนดูแลตัวเองไม่มีใครดูแลหรอกเรานอนก็ไม่เหมือนเราเดินได้ ถ้าเราเดินได้เราจะไปไหนเราก็ไปแต่ถ้าเรานอนติดเตียงมองเข้าไปกันความรู้สึกในใจถามว่าเสียใจไหมเสียแต่เราจะบอกใครไม่ได้เพราะตอนที่ดีเราไม่ดูแล
ใช่ ไปไหนก็ได้เนาะ รู้งี้รู้งี้
ดูแลตั้งนานแล้ว
อ่านี่แหละ
เพราะเรารักกันเราจึงบอกกันแต่ถ้าเกิดไม่รักกันเราก็ไม่ได้บอกกันแต่ให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะสุขภาพเนี่ยมันดีกว่าเงินทองที่เราจะหาได้เงินเราก็หาได้แต่เราก็ต้องดูแลด้วยควบคู่กันไป
เอาดูไป
เราต้องมีความสุขกับสุขภาพร่างกายของเราหนึ่ง กินเที่ยวทำงานมันมาพร้อมกันไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วมากิน
เออ ใช่
กินแล้วไปเที่ยวไม่ทันแล้วตายก่อน
ไม่ทัน ไม่ทันตายก่อน ไม่ทัน
ก็